สุดยอดดีกว่าโสมแบบเห็นๆกับ สิบ สรรพคุณเน้นๆจากขมิ้นขาว ขมิ้นขาวบอกเลยว่าสมุนไพรนี้ดีเป็นอย่างมากครับสำหรับคนไทยสามารถช่วยดูแลสุขภาพได้แบบสบายๆและรับประทานบ่อยได้โดยไม่มีโทษ ซึ่งถ้าหากคุณรับประทานขมิ้นขาวเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ในการดูแลสุขภาพดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ช่วยย่อยอาหาร สอง มีสรรพคุณทางด้านการขับลม สาม ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง สี่ ช่วยดูแลระบบลำไส้ ห้า บรรเทาอาการอาเจียนวิงเวียนศีรษะ หก ช่วยให้เจริญอาหาร เจ็ด แก้ไขปัญหาสุขภาพเรื่องผิวหนัง แปด ช่วยขับอุจจาระและปัสสาวะตกค้างในร่างกาย เก้า ช่วยบำรุงร่างกายสำหรับคุณแม่เพิ่งคลอดและสามารถขับน้ำนมได้ สิบ ช่วยกระตุ้นถุงน้ำดีให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ประโยชน์สาระเน้นๆในครั้งนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าหากคุณชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ